มาเอาหนึ่งแต้มจากสนามได้
ก็วันนี้การที่ได้แต้มกลับไปก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องโชคดีนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนที่รวมใจสู้กันได้แต้มหนึ่งกลับบ้านครับ
เรื่องก่อนเกมคุยอะไรกับทีมครับปลุกใจอะไรเป็นพิเศษ
ก็จริงๆเราเราก็ปลุกใจกันมาทุกเกมนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาผมเองก็ไม่ได้ชนะมาไม่ได้สามแต้มมาเจ็ดเกมแล้ว ซึ่งจริงๆบรรยากาศที่พวกเราอยู่กันมาจริงๆมันก็ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเหมือนพวกเราโหยหาแบบอยากได้สามแต้มแต่ว่าก่อนมาด้วยตัวเจ็บด้วยอะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่า ทุกคนที่ทำหน้าที่แทนตัวหลักอ่ะ ก็ทุกคนก็ทำหน้าที่ในวันฝึกซ้อมได้ดีมากๆนะครับ ก็ ถามว่าวันนี้มาตั้งใจว่าแบบอยากมีแต้มกลับไหมก็อยากมีแต้มกลับบ้านเหมือนกันครับ
วันนี้พี่อ้นเจอพี่แบนในลีกแล้วก็คุ้นเคยกันดี
ครับ
เจอกันในวันนี้เป็นไงพี่
ก็ จริงๆการเจอพี่แบนจริงๆสำหรับผมมัน มันเป็นเรื่องน่าภูมิใจมากๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว พี่แบนเป็น เป็นเหมือนเป็นพี่เหมือนเป็นครูผมก่อนที่ผมจะก้าวขึ้นมาเป็นโค้ชเต็มตัวนะครับ แล้วก็วันนี้น่าจะเป็นเกมแรก ในในฐานะมิตรภาพพี่กับน้องนะครับ ที่ผมได้ขึ้นมาเป็นโค้ชแล้วก็ยืนอยู่ข้างสนามคู่กับแกนะครับ ก็วันนี้มันเป็นสิ่งที่ตัวผมเองผมรู้สึกแบบผมภูมิใจนะครับ แล้วก็ลึกๆเองผมก็แอบหวังเชียร์พี่ชายผมนะครับ ว่า ขอให้ มากับทีมแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ให้พี่แบนทำผลงานได้ดีกับทีมแบงคอกยูไนเต็ดด้วยครับ
เอฟเอครับนัดต่อไปพี่ต้องไปเยือนบุรีรัมย์
ครับ
มองไงพี่
ก็ ถามว่าตอนนี้สภาพทีมที่มีอยู่นะครับ ผมเองก็ ผมก็คิดว่าทีมผมก็น่าจะเป็นรองกับหลายๆทีม แต่ว่า คิดว่าการได้หนึ่งแต้มวันนี้ก็อาจจะส่งผลเรื่องของความมั่นใจนะครับ กับน้องๆที่สามารถลงไปทำหน้าที่ทดแทนเพื่อนๆได้นะครับ ก็ คือผมก็จะพยายามจัดตัวที่ดีที่สุดเท่าที่ผมมีนะครับ ผมก็ยังหวังว่า จะจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปครับ ในฟุตบอลเอฟเอคัพครับ
นัดต่อไปใน Thaileague พี่ต้องเจอกับระยองระยองตอนนี้ฟอร์มค่อนข้างจะดี
ครับ
พี่ว่าเกมนี้พี่จะเรียกความมั่นใจได้ไหมฮะ
คือผมมองว่าตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามในลีกนะครับ ผมว่าสำหรับสำหรับผมหนักทุกทีมอยู่แล้ว แล้วก็ ต้องพยายามเตรียมตัว แล้วก็ต้องมีวินัยกันให้มากๆนะครับ ซึ่งน้องๆทุกคนเองก็ผมคิดว่าพวกเขาก็เตรียมตัวมาพอสมควร เพราะว่าทุกคนก็โหยหาสามแต้มเหมือนกันครับ
เป้าหมายยังมองที่ top five top สิบอยู่ไหมฮะตอนนี้
ก็เป้าหมายของทีมนะครับ คือเราอยากจะ จบที่กลางตารางนะครับ คืออันดับแปด ซึ่งตอนนี้จริงๆตัวผมเองก็ทำได้ต่ำกว่าเกณฑ์ ทำได้ต่ำกว่าเป้าหมายของสโมสรแล้วด้วยนะครับ ก็กำลังพยายามปรับ แล้วก็จะพยายามจบให้ได้ตามที่สโมสรกำหนดไว้ครับ
พี่พี่อ้นครับเรื่องของตัวผู้เล่นนิดนึงครับโดยเฉพาะโควต้าต่างชาติคิดว่าเลขสองจะมีปรับเปลี่ยนเพิ่มไหม
คือตอนนี้นะครับพูดจริงๆคือผมเองถามว่าอยากได้ตัวผู้เล่นเพิ่มไหมผมอยากได้เพิ่มนะครับแต่ว่า พยายามหาแล้วแต่ก็ ก็มีผู้เล่นที่ถามว่ามาแล้วอาจจะไม่ตรงกับตำแหน่งที่ผมอยากได้ซึ่งด้วยด้วยขนาดทีมของเราเองคนที่เราจะเลือกมาจริงๆก็ต้องเป็นคนที่เราได้ใช้เพราะเราไม่สามารถสามารถหาผู้เล่นมากองไว้ในทีม เพื่อจะแบบเอาใครก็ได้นะครับก็พยายามจะเลือกที่ดีที่สุด เพื่อจะเติมในเลขสองครับ
ส่วนของซูมาเล่เป็นไงบ้างครับ
คือซูมาเล่วันนี้ที่ไม่ได้มานะครับคือ ช่วงที่เราไม่มีเกมในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมานะครับคือมีซูมาเล่มีอาการบาดเจ็บระหว่างฝึกซ้อมพอดีนะครับแล้วก็เพิ่งจะกลับมาลงซ้อมกับเราได้เมื่อสองวันที่แล้วผมก็เลยคิดว่าผมยังไม่กล้าใส่ชื่อเข้ามาเพราะว่าทางหมอเองประจำทีมบอกว่า เอ่อเราคุยกันแล้วเขาบอกว่าไม่ไม่ใส่ดีกว่าเพราะว่าคิดว่าซูมาเล่มาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะก็เลยไม่ได้ใส่ชื่อมาซึ่งจริงๆผมเองก็อยากเห็นซูมาเล่เหมือนกันครับ
คืองานโค้ชครับเป็นงานที่แบบ มีเปลี่ยนมีปรับมีเปลี่ยนกันเร็วมากครับ แต่ว่าเราเห็นโค้ชไทยหลาย ๆ คนอย่างแบบ โค้ชโจโค้ชอันเองที่เป็นก็เหมือนแบบรุ่นเดียวกับพี่อ้นอย่างเงี้ยครับ ไม่ทราบว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้โค้ชไทยแบบรุ่นเนี้ยครับเจ็ดนี้อยู่อยู่ อยู่กับทีมไหนก็จะอยู่ได้ยาวแล้วก็ทำทีมถ้ามีความต่อเนื่องอะครับ
ก็ผมคิดว่าอาจจะเป็น ส่วนที่เราเราอาจจะยังมีความเป็นผู้เล่นเราอาจจะไม่ใช่โค้ช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอาจจะยังเหลือความเป็นผู้เล่นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็ยังยังมีมุมที่ผมยังเข้าใจนักฟุตบอลว่านักฟุตบอลรู้สึกอะไรแล้วก็สิ่งที่ สิ่งที่เรารับปากหรือสิ่งที่เราพูดคุยไปแล้วอะไรเงี้ยผมคิดว่าการรับปากสัญญาหรือคำพูดอะไรก็ตามที่เราอยู่ด้วยกันในแบบพี่น้องที่พูดออกไปแล้วอะไรเงี้ยคือถ้าเราไม่ผิดคำพูดของพวกเขาอะครับผมคิดว่าสิ่งที่เราจะได้รับกลับมาคือพวกเขาก็พยายามจะให้เราทุกอย่างที่มีเหมือนกันครับ
แล้วอย่างที่ผ่านมาเทโรเล่นเป็นทีมที่ compact มาก แล้วก็โต้กลับ transition อย่างเงี้ยดีมาก แต่อย่างเกมต่อไปที่ต้องเจอกับระยองเนี่ยครับ เราอาจจะต้องแบบ control บอลมากกว่านี้ไหมต้องเกม เกมรุกต้องดีกว่านี้ไหมไม่ทราบว่าในด้วยด้วยระยะเวลาในการเตรียมทีมหรือการซ้อมเนี้ยมันมีปัญหาในการที่จะปรับ mindset มาเล่นเกมรุกมากขึ้นมากน้อยแค่ไหน
คือจริงๆแล้วตัวนักฟุตบอลนะครับผมคิดว่าทีมทุกทีมนะครับโค้ชทุกคนมีคอนเซ็ปต์ของตัวเองนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะซ้อมแต่เล่นเกมรับเพื่อจะเล่น transition อย่างเดียวแต่วันนี้ด้วยที่เรามาเจอกับแบงคอก แต่วันที่เราไปเจอกับทีมหนึ่งที่เราคิดว่าเราเรามีคุณภาพที่ดีกว่าหรือเราคิดว่าวันนี้เราอยากจะได้สามแต้มซึ่งเราอาจจะต้องเปิดเกมรุกมากกว่าเดิมเนี่ย ผมคิดว่าจริงๆแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าควรจะรับแดนไหนนะแต่ว่าบางทีสถานการณ์วันนั้น คู่ต่อสู้อาจจะทำการบ้านมาดีมากๆซึ่งแบบเราเราอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราทุกเรื่องอะไรนะนะครับ